สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่มีอยู่กว่า สิบ ล้านคนทั่วประเทศก็เฮกันได้นะครับเมื่อทางสปส.นะครับหรือสำนักงานประกันสังคมได้แจ้งว่าให้สามารถรับเงินสมทบคืนได้ทั่วประเทศนะครับก็ได้ สอง เดือนนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกห้า เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าวิธีการนะครับขอรับเงินสมทบคืนจะมีแบบไหนกันบ้างและก็จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เช็คเลยนะครับวิธีขอรับเงินสมทบคืนสำหรับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับที่ส่งเงินสมทบเกินขอคืนได้แล้ว สอง เดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกห้า นะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับผู้ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสามารถรับเงินสมทบคืนได้นะครับสำหรับขั้นตอนขอเงินสมทบคืนนะครับสำหรับผู้ที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะครับก็สามารถขอรับเงินสมทบส่วนเกินคืนได้แล้ววันนี้นะครับโดยกรอกแบบฟอร์มขอรับเงินคืนสปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวลิงก์นะครับโหลดเอกสารก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับจากนั้นก็นำส่งเอกสารกลับมายังสำนักงานประกันสังคมนะครับพร้อมแนบสำเนาบัญชีธนาคารนะครับมีสี่ธนาคารก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกส ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินและธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ทั้งนี้นะครับประกันสังคมลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกห้า ที่ผ่านมาแบ่งเป็นนะครับลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะครับจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม หกห้า มาตรา สี่สิบ นะครับลดอัตราเงินสมทบ หก เดือนก็ลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตน สี่สิบ จำนวน สิบ กว่าล้านคนนะครับจาก เจ็ดสิบ ถึง สามร้อย บาทลดลง สี่สิบสอง บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับเป็นเวลา หก เดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม หกห้า นะครับ ส่วนวิธีกรอกเอกสารนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเอกสารขอรับเงินคืนนะครับก็คือหนังสือสปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับ เจ็ด นะครับ สำหรับในข้อหนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งและสองนะครับก็ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุลของท่านลงไปนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับตามด้วยที่อยู่ของท่าน หลังจากนั้นนะครับ ท่านทำมาตรา สี่สิบ ทางเลือกไหนนะครับก็ให้กรอกตามจริงนะครับก็จะมีช่องทางเลือก หนึ่ง สอง สาม ก็กรอกนะครับพร้อมชื่อและหมายเลขบัตรประชาชนอีกครั้งนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ห้านะครับในข้อสาม จะรับเงินคืนแบบไหนนะครับถ้าท่านไปเอาที่ประกันสังคมนะครับก็กรอกช่องแรกถ้าให้โอนนะครับก็ให้กรอกช่องหมายเลขบัญชีธนาคาร และในข้อสี่นะครับก็ให้กรอกเดือนที่รับของเงินสมทบคืนนะครับ ก็ตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงมีนาคมนะครับและในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้ท่านเซ็นชื่อของท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำส่งสำนักงานประกันสังคมนะครับ และถามว่านะครับในกรณีที่ไม่มีบัญชีธนาคารตามที่ประกันสังคมแจ้งจะทำอย่างไรนะครับ หากไม่มีบัญชีธนาคารนะครับตามที่ประกันสังคมระบุไว้นะครับ ก็วิธีแก้ไขก็คือท่านต้องไปขอรับเงินสดคืนที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่นะครับรวมถึงใครนะครับที่ไม่สะดวกในการโหลดเอกสารนะครับก็แนะนำว่าให้ท่านไปที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ใกล้บ้านท่านนะครับและก็ไปเขียนคำร้องที่สำนักงานประกันสังคมเช่นกันนะครับ แต่นะครับระบบมันก็ยุ่งยากไม่น้อยทีเดียวนะครับไม่เหมือนตอนที่เราสมัครนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็จ่ายเงินนะครับพอตอนเอาเงินคืนนะครับต้องใช้เอกสารและขั้นตอนมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับผู้ประกันตนทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ